ไม่ใช่มุมสก๊อยมือตบ ไม่ได้อยากจะลบภาพ แต่เป็นนาฟที่เป็นนางงามที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมครบ ถึงจะไม่ครบในสายตาพวกพี่ แต่คือครบในสายตาที่บ้านหนูแล้ว จำสิ่งดีๆบ้างเนอะ
เออกับคลิปที่เราบอกว่าอะไรจากสกอย
อ่า
เออ
อ่า
งาม
ก็คือหนูอะไม่ได้อยากจะลบภาพเนอะเพราะว่าทุกคนคงจำติดภาพนั้นไปแล้ว แต่ว่าหนูก็อยากจะให้ทุกคนเห็นอีกมุมหนึ่งของหนูที่ไม่ใช่มุมแม่ค้าขายของ ไม่ใช่มุมสก๊อยมือตบ แต่เป็นนาฟที่เป็นนางงามที่มีแบบรูปร่างหน้าตาหรือว่าคุณสมบัติเพียบพร้อมครบ ถึงจะไม่ครบในสายตาพวกพี่ แต่คือครบในสายตาที่บ้านหนูแล้ว พอพ่อหนูภูมิใจมากทุกวันนี้คือรูปวันนั้นที่หนูลงพ่อหนูถามว่าไปอัดใส่กรอบอันใหญ่สุดอะต้องส่งไฟล์ไหนไป หนูก็พ่อใจคือใจเย็นนิดนึง คือพ่อหนู
เออเออ
แชร์ประมาณถ้าเข้าไป Facebook พ่อหนูก็คือวันหนึ่ง10 โพสต์เฉพาะโพสต์นั้นพ่อหนูแชร์ไปก็ประมาณ50-60แล้วหนูก็แบบพี่เต้ยคือแบบเฟซเป็นไรอ่ะอ๋อป่าภูมิใจหนูก็ โอเค
ภูมิใจมาก
คือพ่อภูมิใจมากหนูก็เพิ่งรู้วันนี้ว่าพ่ออยากให้เป็นนางงาม <laughs> ตั้งแต่เด็กจนโตพ่อไม่เคยบอกเลยว่าอยากให้เป็นไรพอลงรูปนางงามไปคือแชร์วันละ10 โพสต์แล้วหนูเข้าไปเลื่อนเฟซพ่อหนูคือ เฟซเป็นไรเฟซล่มเหรออ๋อเปล่าแชร์คือภูมิใจหนู เอาละ เริ่มฝากความหวังละเริ่มมีความหวังละ
เออ อ่า อ่ะโอเค
ก็คือเราไม่ได้อยากจะลบภาพสกอย
ก็คือมันคงลบในสายตาคนอื่นไม่ได้ว่าเฮ้ยจำนะว่าฉันเป็นนางงามก็คือจำหนูในแบบที่พี่อยากจำแต่คือหนูก็มีด้านดีทุกคนมีด้านดีด้านเสียค่ะก็จำสิ่งดีๆบ้างเนอะอย่าเพิ่งเกลียดกันเลยเพราะว่าหนูเพิ่งอายุ25หนูยังต้องอยู่ในวงการเนี่ยไปอีกยาวนานค่ะพี่ๆก็ต้องเห็นหน้าหนูไปอีกนานเนอะก็รักหนูบ้างเอ็นดูหนูบ้างค่ะ
เออเดี๋ยวก่อนถ้าไม่ได้สระบุรีจะไปจังหวัดอื่นไหม
คือถ้าพี่ดีที่ไหนจะมาชูดหนูเพราะหนูไม่ได้ที่สระบุรีก็คือก็ดิวนะให้เพราะว่าหนูไม่ได้ล็อกมงอยู่แล้วก็คือถ้าหนูล็อกมงหนูก็จะบอกว่าพีดีที่อื่นมาชูดหนูไม่ได้แต่อันเนี้ยคือถ้าสมมติว่าหนูไม่มงที่นี่พีดีจังหวัดอื่นก็มาชูดตัวหนูได้เลย
เออ งั้นแสดงว่าก็จะได้เห็นนับในอีกหลายๆจังหวัดถ้าหนูไม่ได้จังหวัดนี้หนูก็จะไปต่อ
ใช่ค่ะถ้าหนูไม่ได้จังหวัดนี้คือหนูอยากอยู่องค์กรนี้มากหนูก็จะไปต่อค่ะ
เออ
เก็ตไหมอยากไปภูเก็ตนะมาตรฐานเรา
เออไปภูเก็ตไหม
ต่อจากหลิน
ค่อนข้างสูงเราก็มีมาตรฐานที่สูงเหมือนกัน
คือหนูก็คิดว่า คือมันเป็นเรื่องของอนาคตนะ <laughs> พี่
เออ
คือก็กำลังมองภาพที่แบบว่าภาพไกลๆอยู่เนาะ เผื่อหนูจะอาจแบบว่าสร้างรายได้ให้องค์กรมากกว่านี
อื้ม
ก็เลยแบบมองไว้ทุกจังหวัดเลยเพราะว่าหนูไปจังหวัดไหนหนูก็จะแบบว่าซื้อของของจังหวัดนั้นทุกจังหวัด เผื่อวันหนึ่งหนูอาจจะไปเป็น PD เองก็ได้ใครจะรู้เพราะว่าหนูช่วยทุกจังหวัดเลยตอนนี้จนหนูไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้
เออ
ก็ต้องบอกคนนี้ไม่ต้องทักมายืมเงินแล้วเนาะก็ไม่เหลืออะไรแล้วเหมือนกันค่ะ
อ่ะโอเค
ขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ